ได้ค่ะ
ใครถือกล่องอยู่อะ
พิมมี่กำลังวางค่ะ
อ๋อมีวางอยู่ครับ
โอ้ยอย่าจีนยิงฉัน
หลบก่อนไอ้เหี้ยแม่ง อืม
โอ้โห
อืมอืมอืม
อืมมันสู้ทีมที่ปวดเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ได้หรอก
สุดเกินไป มาแล้วข้างล่างโอ้ยเหี้ยไอ้แคมเมล่าอยู่ด้านล่างบันไดเหลือง ฉันได้
เผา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 
เอาเผาเอาเผาเผา
มันเผา
เผาก็ตายโอเคดีมาก
อืมไม่รู้ว่าไดนายังอยู่
วาง
ใครถือ defuse อะ
เฮ้ย defuse หล่น
ผมมาเลย
defuse หล่น
เอ้าหล่นอยู่ข้างนอกได้ไงเฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อืมไอ้เหี้ย
กูเนี่ยอยาก
อยู่แล้ว
ทิ้ง
ถาม
ผมผมผมเมื่อกี้อยู่กับผมเดี๋ยวผม
ที่หาย ใครแม่ง
โอ้ยเพื่อนตาย
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ทิ้ง ใครแม่งทิ้งไอ้นี่วะขอสับแช่งให้มันไม่ไม่เจริญ
เคนบอกเป็นเคน
เฮ้ยผมผม
อ๋อเคนเหรอ
วางไม่ได้หรอกห้องนี้แม่งวางไม่ได้แย่
อ่ะวางไว้ได้เอาชิบหายแล้วฮะ
ไม่มีอีล่านะห้องนั้นอะ
ไม่เป็นไร กูวาง
อืม โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยเชี่ยไป
อุ้ยอุ้ย
ว้าวโอ้
อุ้ย
โห
คุณธรรมะเราคุณธรรมะ
โคตรดุ เอ้
อุ้ยอุ้ย
ย
เสียงมันกุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรก็หลอนนึกว่าอยู่ทางซ้าย
เป็นลม โอ้ดีดี เออเย็นหน้าเย็นหน้าเย็นหน้าชั้นล่าง
ทำดีแล้วต้องทำต่ออ่ะ
สองขีด
ล่างให้
ก็ไม่มีโล่แล้วเนาะ
อุ้ยพี่กับตาย
ขอโทษฉันช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย
พี่เข้าแล้วตรงไหนวะ
เย็นหน้าเย็นหน้าพี่ต่อระวังบันได
โซเฟียห้องหน้าต่างอยู่อะ
เฮ้ยถ้ามันวางไม่ทันก็ชนะนะ
เออ
พี่ต่อระวัง เย็นหน้าโอเค
แล้วหน้าตาย
เจ๊แค่
หาไม่เจอ นี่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 ทางนี้นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยจะตายห่าไม่ตายวะ ตายแพ้อ่อน
ว้ายว้ายว้าย
ชนะมันวางไม่ทัน
ว้ายว้ายพวกว่า เอ้ย
โอ้ยจะทำอะไรวะ
โอ้สี่คนก็สี่คนก็เท่ได้โอ้กล้ามโคตรใหญ่เลยออริก
สี่คนก็เท่ได้โคตรอย่างโคตรอย่างแอคอะ
แต่ขารู้สึกว่าเขาจะขาเล็กไปหน่อย
What the fuck
อืม
ให้ตายอีนี่มันไม่เลิกจริงๆเหรอเฮ้ยอะไรวะสามสามสาม
ต้องออกกำลังกายเยอะขาจะใหญ่
นานิโคเล
มันโคลี